เอาตกลงกันตอนนี้ไหมไม่ได้เอา
เอาบุ้งไหม
มันได้เจ็ด
นี่เม็ด แม่บุ้ง
เอาคำเดียวเด้อห้ามเอาไล่คำ
เอาเจ็ดเจ็ด
คันว่าหกหกครึ่งสิได้อยู่
เจ็ด
คันว่าหกหรือว่าเจ็ดสิบ่เอา
ป้ายบ่เว้าเลย
เนาะ
ตัดเลยป้ายเรือแล้วก็แล้ว
คันว่าเจ็ดขึ้นเมื่อผู้นั้นชนะเนาะ
เออคันเจ็ดคันเคยว่าเจ็ดไหนคันครึ่ง
อืม
เกี่ยวบ่ว่าค่อย
นี่ขั้นตอนนี้ถือว่าสำเร็จเลยได้นะทุกคน หลังจากที่ว่าแล้วตอน ดอนนี้ก็ถือว่าเซตเป่าได้เลยเนาะ เนี่ยเมลลี่มันก็จะออกมันเลย นี่ก็คือขั้นตอนสุดท้ายแล้วทุกคนเดี๋ยวนี้เพิ่นกำลังเสียใส่เป๋าเนาะ
เด้อหกเด้อ
ค่อยว่าหกค่อยน่ะ
คำสุดท้ายเด้อหกเด้อ
อืม นี่เดี๋ยวนี้เพิ่นก็เลยจับตักใส่เป่าแล้วเนาะ มาลุ้นกันว่าเพิ่นสิได้จักเป่าแล้วทุกคน ลงกันไว้นี่เรียกว่าหกเนาะแต่บ่ฮู้ผู้อื่น <laughs> อีว่าเจ็ด อีว่าห้า เนาะ
เอาจริง
แน่ทุกคน ถ้าตีเขาไปนำเย็นเหล้าไปหอมโอ้คักขนาด บ่เรียกเมาแล้วมื้อนี้นะกินเหล้าไล่จอกแล้ว <laughs> แน่แน่แน่เอาแม่เอาแม่ อืมปองติ๊กปองติ๊กเดี๋ยวออกติ๊กออกติ๊ก ออกปุดออกปุดแปลว่ากินเหล้าทุกคน
กินเหล้า
ออกปุด อีแม่ก็จะสร้างเนาะสร้างขี้เหงื่อมันออกนะ
อ่าหมุนหน่อยมอง อ้าว
โอ้ไอ้น้องตำรวจในตีเขาก็เป็นเนาะ
ได้สิเว้าตำรวจนี่
<laughs> เป็นแต่จับปืนสิตี ตีเขาบ่เป็นตี
โอ้อาชีพให้เลยเฮ็ดหยังก็ได้
อา อาชีพให้เนี่ย
เสียหญ้า
เคยเฮ็ดอยู่ก็
ตีข้าวเกี่ยวข้าว เหมาะข้าว
<laughs> คนเป็นเจ้าหน้าที่ทุกคนแต่ว่าเป็นประชาเออเป็นอันลูกของเขาเจ้าอยู่บ้านนี่เนาะ นี่ รู้จักกันเนาะผู้นี้เนาะ เพิ่นก็เฮ็ดเวียกอยู่เมืองเลยเนาะ
ตัวมัดเลย นะคันกุบนะคันอันตัวมัดเลย
เมื่อพักเนาะเพิ่นก็ได้มาช่วยแม่เพิ่นเนาะ แม่ผู้ยาผู้หญิงก็จะ ฟาดเนาะฟาดหลังจากตี อ่าใช้แห้งตีแถวนี้แล้วเรา อาจจะผู้หญิงจะเป็นขั้นตอนต่อไปไปไปทุบเพิ่มเติมนะให้มันล้นนะทุกคนบางอันมันจะบ่ออกอ่ะ แม่นบ่เอา <laughs> ขั้นตอนต่อไปหลังจากตีแล้วเขาจะจะทุบเนาะทุบแล้วเรา สุดท้ายแล้วแท้เขาเจ้าก็จะวีนะทุกคนนะวีเอาใบเอาขี้เนื้อมันออกเนาะ ลูกน้อยทุกคนโอ้เอาลูกน้อยมานำเนาะจะขายเขาขายเอ่ยนะแต่ว่าบ่บ่มีไว้อยู่นำเด้ทุกคน ต้องได้เอามาอยู่นำเนาะ
ของลูกของมันเด้อของน้อง
แมนแมน <laughs> บริเวณเทิงๆก็จะเป็นไฮเขาเนาะแต่ว่ายังบอนแก่เลยทุกคน ตัวนี้จะเป็นคนละพันเนาะพันนี้มันจะแก่ก่อนเนาะ โอเคเราเดี๋ยวเรารอท้าขั้นตอนต่อไปนะทุกคนเดี๋ยวเอาไปเทคทายให้เบิ่งอีกตึมเด้อนะขั้นตอนวีเขานะ มานะบอซับเสียมาให้มัดเนี่ย
แม่งออกพี่ โอ้นี่
หลังจากที่เราตีมาเนาะทุกคนในยะหนึ่งแต่ตอนช่วยลงมาตอนนี้เพิ่งขั้นตอนวีแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งบรรยากาศในการวีเขาแล้วทุกคนเดี๋ยวบ่ให้จะไปวีช่วยเขาเจ้าเนาะ
เอ๊ะค่อยได้เป็นไล่วัดเดียว
ก็ดกเครื่องเต้เออ
รู้เอ็มเอ็มบ้านนะ
ไม่ เสียงเนี่ยส่งมาโบย เชิญตัน
เดิมอ้วนไอ้เอิมกระสุเป็นหนุ่มเป็นน้อยอะไร
ด้าน
มีม กดว่าไฟดูดูกับอูไอ้
น่ารักยังไงอ่ะ
แต่วีไม่งั้นเลย
ยังไปหาเดี๋ยวนี้
เสี่ยวเสี่ยวเสี่ยว ครับเสี่ยว
ฟังน้อยไอ้เดี๋ยว พูดอะไรมีความ จะโทรศัพท์เด็กเลย อะไร จงยาซุ่มนะวัดกระหันวัดดอกอุ้ย น่าจะถ้าอุจจาระเกิน เนี่ยมันนั่นกองอะไร
โอ้คำได้เจ็ดเบาเฮาเอา
ทำไมมันลายคำมันต้องยาอ๋อ
อือ
คำได้เจ็ดเบาเฮาเอานะ
นะใคร
อ่าหกเครื่อง
ต้องอาจจะคืน
คาเรือนะ
ขึ้นยังวะ
กระหน่อย
โอ้เจ็ดครึ่ง
เด้อ
ไม่ใจนะ
นั่นนะใครคาเรือนะ
อ่าผู้ใดว่าหาเขาก็เสียให้เขาซั่นว่ะนะ
เออเนี่ยครับอุณ มาแล้วอุณหานี่อุณหาไหน
คุ้มค่านะ เกิดเลยแอบคอง
แนวมันซ่องก็เรื่องเด้
เออ เขาอยากซุ่ม
ตอนตอนนี้
ได้เจ็ดครึ่ง มันเป็น
ตัวนี้ได้ เพราะขนาดแต่ หน่อยเขาเอาบุ้งนั้น นั้น
ทีนี้ผลตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วเป็นขั้นตอนวีนะทุกคนเนาะมึงว่าจาก จากการตีมามือช่วยนี้ฮอตเดียวนี้ตอนนี้ก็ประมาณสี่โมงยังเนาะบอกว่าจะได้จักเป๋าเนาะเรามาลุ้นนำกันนะทุกคน
เลือกทันตาเป็นตัวเสีย อะไร กูกลับ
เป็นสุราขนาดแนมซาน
ฮอวี่นี่ก็จะเฮ็ดให้ใบมันออกแล้วก็ใบเม็ดลีบมันออกนะทุกคนเนาะ เม็ดที่ว่ามันออกมานี่ถือว่า
ไอ้นี่ก็มีบัวแมน
บ่เป็นตะกินเนาะบ่เป็นตะเอานะเพราะมันเป็นเม็ดลีบๆเนาะบ่มีในเนาะ
บัวแมนนี่
ส่วนเม็ดมีในมันก็จะบ่ออกนะทุกคน
เจ็ดเตา เจ็ดเลยเห็นไรเจ็ดนะ
เลยเจ็ดตาขึ้นมาวันขึ้นมา
เอาดีๆแม่ เอาตกลงกันตอนนี้แม่ไม่ได้เอา
เอาบุ้งไหม
เลยเจ็ด
มีแต่อะไรเจ็ดกับแปด
นิมิต ไม่บุ้ง
เอาคำเดียวเด้อห้ามเว้าไล่คำ
เอาเจ็ดเจ็ดเจ็ด
คันว่าหกหกครึ่งสิได้อยู่คันว่าหกหรือว่าเจ็ดสิบ่เอา
เจ็ดเจ็ด ป้ายบ่เว้าเลยเราตัดเลยขันป้ายเราเลือกอะไรกันแล้ว
เนาะ คันว่าเจ็ดขึ้นเมื่อผู้นั้นชนะเนาะ
เออขันเจ็ดขันเคยว่าเจ็ดไหนขันครึ่ง
อืม
เกี่ยวบอกว่าคอยชนะ
สองแก้วเด้อ
ไปย่างไปย่าง
พนัน
บ่ปนั้นปนั้น
พนันกัน พนัน
รอบหนึ่งรอบหนึ่งรอบหนึ่ง
เราสองแก้ว
ไอ้แตบ ไอ้แตบ
ฮะ แมน
รอบหนึ่ง
รอบหนึ่ง
เออ
อ่าให้มัน เธอกว่าเมื่อก่อนเขาจึงว่า
ว้าใช่เขาก็โมบอกว่า
ตาเลยนี่แม่
พนันเนาะ
จังไร
หกครึ่ง
ฮะ
หกครึ่งหกครึ่งค่อยเว้าไปแล้วเดี๋ยวนี้ค่อยจะเปลี่ยนก็ได้ค่อยหกครึ่งให้เจ้าค่อยจะเอาอันอื่น เจ้าเท่าไหร่
คุณชะในบ้านเลย
วิวิเซลแก้ว เฮ้ย
ขอละ
แป๊บ ตัก
แซงไม่เจ็ดไปที่นี่อ่ะ นี่
อ่าอันนั้นน่ะ
ไอ้มีหล่อระ
เครื่องควันนะเครื่องควันนะเยอะอ่ะ
แม่เครื่อง
เครื่องบอลลูนพระอันนั้นเสร็จนี่อ่ะ
เออขั้นตอนสุดท้ายนะทุกคน ก็จะเป็นการหวีเนาะ นี่ตีมดมือบ่แม่นมดมือเราทุกคนตีตอนตอนสวยเนาะนี่หลังจากกินข้าวสวยแล้วเราก็มาตีเนาะก็จะได้ไล่เติบเลยนะ พนันกันกับไอ้น้องนี่แหละทุกคนว่าไผสิเดาทึกสินะเนาะ <laughs> เสียเบียร์เสียเหล้าเนาะ ผู้ใดเดาทึกอ่ะ นี่ขั้นตอนนี้ก็ถือว่าโยนลงมานี่ก็วีเนาะถือว่าสุดท้ายแล้วแหละขั้นตอนนี้เนาะ
แพ้กินเหล้าสองรอบเด้อ
สองรอบเลย
นี่ทำไมจับ ใส่แพ้อะไรกินเหล้าสองรอบ
<laughs> นี่ขั้นตอนนี้ถือว่าสำเร็จเลยได้นะทุกคน หลังจากที่ว่าแล้วตอน ดอนนี้ก็ถือว่าใส่เป่าได้เลยเนาะ เนี่ยเมลลี่มันก็จะออกมันเลย
จ้าน้ำจะเพิ่มด้วย เดี๋ยวได้ เนาะ ทำไม ฮะ อ่า ดูตาสิครับ
มีแล้วเราจึงว่ากันเนาะ
เบาๆแล้วมันดีแล้วแล้ว
เนี่ยกูจะแก้ก็ที่ไหน
ก็จะมีผู้หนึ่งเนาะทุกคนที่ว่าใส่เขาใส่อันกระบุงมันแล้วก็เทลงมา แล้วก็สามคน เตรียมวีไว้เนาะวีให้อัน เม็ดลีบแล้วก็ใบเขาอันออกไปเนาะ ตัวนี้ถือว่าเป็นสุดท้ายแล้วเนาะถือว่าเอาใส่เป่าได้แล้วตัวนี้เนาะ
แข่งกับมึงนั้น
นี่เขาเจ้าก็จะโยนมา โยนมาเป็นเทือเป็นเทือเนาะแล้วก็วีออกเนาะ
เด็กคือแป้งอีกแล้ว
เป็นนะโอ้เสีย
เป็นสร้างเด็กแหละเกม
อยู่สถานที่อื่นอยู่บ้านอื่นเมืองอื่นก็อาจจะบ่มีแล้วเนาะทุกคนเนาะอันวิธีแนวนี้เนาะอาจจะใช้รถปั่นเอาเนาะแต่ว่าอยู่ที่บ้านมีไสเมืองไสสถานแขวงไชยะถือว่ายัง ใช้ระบบนี้อยู่เนาะ อืม
แล้วพักมันคือเรื่องนี้ พักมันคือเรื่องอะไรนะ
เรื่องนี้ อย่าพูดเลย ว่านี่มันsana kena ngon lah. Kita tolong saya.
อะไรเงี้ยเป็นแบบ
Tolong lah tu orang ni. Lah bisa. นะ ก็
เป็นไอ้คนนี้
ไหนเลาะไอ้สิ
ให้ให้เลย ให้ให้เลย
นอกจากผู้ที่ว่าวีเขาก็
ดา
จำนวนหนึ่งก็มาห้าตัวตั๊กแตนนะทุกคน นี่อุ้มลูกอุ้มเต่าห้าตั๊กแตนไหนนี่ ได้ไล่บอ นี่ ได้คุบตั๊กแตน ได้บอ
เกี่ยวนี่ลงที่แต่ แต่
ฮะ
เมื่อเกี่ยวนี่ลงที่ลงเกี่ยวน่ะ
เกี่ยวนี่วะ
อืม
มาวะคันโทบอกกะสิมา
เบอร์มันพอละ
โหวะ มาแน่นโหอยู่
แน่เลยโอ้
เออ
พ่อบ่ฮู้เลย
มาแน่นบ่โหบอกเอา
เออแน่นมันอยู่สลามมันเกี่ยว บ่มีสัญญาณอะไรอยู่สลามนะ
ก็มีเลยพี่ มันโทรให้ได้
โอ้ทุกคนเขาคนยังงามงามอยู่ได้หัว ยังบ่ทันแก่เธอเนาะ
นี่นี่คือ
ยังไล่ไล่
หน้ามันเมนมืดเลยคือเดิมบ่
อืม ลุ่มพุ่นมันสลาม
ส่วนเอาจ้องเนาะจะคล้องไห้
มันก็แม่นบ่
จะคล้องไห้ก็จะจับแก้วเนาะทุกคนอันนี้บ่แม่นแก้วจังไดแก้วแก้วน้ำใสใจจริงเนาะ
มันมันเกี่ยวเรา
<laughs> บ่เทคเมาแล้วทุกคนกินไล่จอกแล้วมื้อนี้
ช่องจอกไปกินเถอะ
<laughs> กินแล้วค่อยอ่ะบ่เอาแล้วพอแล้ว นี่ใกล้จะแล้วแล้วทุกคนใจจะสำเร็จแล้วเนาะ
กินคลิปเด้ เกี่ยวเลยสิคลิปเด้
ก็ไม่ขึ้นนะ
นี่ก็คือขั้นตอนสุดท้ายแล้วทุกคนเดี๋ยวนี้เพิ่นกำลังเสียใส่เป๋าเนาะ
หกเด้อหกเด้อ
ค่อยว่าหกค่อยน่ะ
คำสุดท้ายเด้อหกเด้อ
อืม
Dak semua mas ya.
นี่ เดี๋ยวนี้เพิ่นก็เลยจับตักใส่เป๋าแล้วเนาะ
Dak semua.
มาลุ้นกันว่าสิเพิ่นสิได้จักเป๋าแล้วทุกคนลงกันไว้นี่เรียกว่าหกเนาะ แต่บ่ฮู้ผู้อื่น <laughs> อีว่าเจ็ด อีว่าห้า เนาะ ผู้ใดเสียเสียเบียร์สองแก้วทุกคน เออเหล้าสองแก้วเนาะ
อารมณ์
Adaมา
ระอันกันก็ สานี่ ตรงนี้เนี่ยดูจากต้นต้น
เอามีรุ่นเจ็ดไดมีรุ่นเจ็ดได
เออกีนาขึ้นเหรอ เทียนน่ะเป็นห้า นี่นะเจ็ด
ลอยได้ไหมลอยได้ไหมคันสิเว้าได้ก็เว้าบ่หลายคนก็เว้าผู้หนึ่งมันต้องถึกผู้หนึ่งแล้ววะ
บ่
เนาะเคยไว้สล็อตเนาะ
ปลาตาคิดที่
โอ้บ่อยู่ห้วยตลอดได้อยู่มีไส้เด้ออันนี้คนมีไส้เด้อนี่เด้อ
อันนี้คนไม่ใช่เด้อ
เอาเมียอยู่สล็อต เอาเมียอยู่สล็อต
<laughs> ตา ตาซักมาใส่อยู่พุ่นน่ะ ซองเป่าแล้ว อ่าไฟสิถึก
มันโอดแอนนี่
ปากเป้ายืดเลยเป้า มัดมันไม่ได้สักทางเรื่องติ๊กตักโอ้
ติ๊กตัก
คนเนี่ยคนอะไร
อันนี้คือเปล่านะ
คนสร้างเตาวันนี้ เป้า อันนี้เป้าเนาะ
เมื่ออีกนั้นทีมที่แสน ฉะนั้นถึงเพียงเทียบนั้นอัน
เปล่าได้ไหมมากินอะไรได้บ้าง
ฟังสามพันเลย
เขาจีนนี่
เปล่าตัวนั้น
ถ้าเจอนิดนิดนี่ก็
ผมจ้างเป็นไล่เลย
ยันนี้ยัง
ไปยืมไม่อ้างให้ได้ไหม
เป่าลาวเอ๊ะได้ในแหละสั่งเป่าไทยอัน
อีสนันถึงเพียงเทียบนี่เครแซ่เด็ แต่แปะรวงเล่นเรียกรวง
อืม
เออ
มีเม็ดแต่มีเปล่าไม่เม็ดอ่อนยืมบ้านบ้านหนา
นี่เครแซ่เด็แต่
แต่มีไฟมี
ไม่ใช่ต้อง
ตามตัวอ่ะ
แต่มีไฟมีไปยืมไปพลุนห้าเลย
เป้าบ่พอแล้วดิเฮ้ย ส่งเป้ายังบักไล่กับเขาเด้อ
จริงบ่มีเป้าได้เลย
นี่
เฮ้ยเจ้าของเสียบัดนี้นะเจ้าของเสีย
ว้าว
บ่จังซี่ก็ได้ ปูผ้ามาเฮแล้วเป่าได้ให้เต็มแล้วก็มาเทไปเฮแล้วก็นับเอาเพื่อละเป่าแล้วก็เฮเพื่อละเป่าแล้วก็เฮก็ฮู้เลยว่าจักเป่า
เออ กูนั่นน่ะเนี่ยกูละเออนั่น ที่ราน้ำไหล
เออจะไหนไปอ่างชนะเยอะมีเป้าไปจะไหน
ไอ้จะมีไฟพนุนอ่ะโอ้ย
ไอ้กันมี กันมีเป้าหน้าน่ะมา
เนี่ย
มาเรออตะแกเอ
หนึ่งเกี่ยวทอง พนนเกี่ยวไอ้มาซีแต่มาดับซีเลยเนี่ย
อืมนี่ไม่ได้ได้ก็เนาะ
แต่ไอ้หานี่
ไปเรือนังโอ้อะไร
เอาบนน้อยๆนี่เนาะโอ้
อามีคาดได้จันไปเอิดเป็นเป็นรายการอะไรซื้อลูกนี่
มาตักค่ายเขานำพอ
มีมันเรื่องนู้นเนี่ย
ครับ
ห้าแลมเออ
ห้องเดียว
ขัดมาไว้มานอนบาดเจ็บนะ ลอมแชะแหละอะไรอีกค่อยเราใส่อะ
นั่นเอานั่นเอาแต่เอาเลย
เราใส่
เอามาไปไปแต่งเอานะปุ้ยเขาเอิมเลยเจ้าเนียน
แต่เอาเลย
เนี่ย
เจ๊ได้เอออืม
เนี่ย เชียงมาเจ๊เราฉันตื้มเป้าอักนอนบาดอันนี้ไปที่กระเป๋าใช่ไหม
แม่น นานเป็นตึ้ง นานโคมเบะปุ้ยเขาเอิมว่า
เรื่องเนี่ยกูน่ะกู การกำเพีย
โอ้โห
เรื่อง
มึนเดี๋ยววันนี้มันย่างของเหมือนเพิ่นหมดเลย
เออ เครียดบ้างว่าค่อยไหม้เล้าเจ้าแหละมื้อแรงอ่ะเจ้าเครียดอยู่นี่อ่ะ
โอ้ก็ต้องได้รับไอ้น้องหัวหน้าครอบครัวนะ
เออ จะคล้องให้เด้อ
โอเค
ลูกเป็นลูกผู้เมียน่ะ
ฉันยืมเป้าอักนอน
เอา
มาเจเนียนไว้ในติดเสียวอ่ะเอ็ดอำสูดนะเร
แต่แต่ไม่ควายพน นั่นน่ะน่ะนอกมัน
อ่ะกันไออ้วนตัวเองเนาะ
เนี่ยหลวงโอนใครนักอ้างแต่ลังเบโตกันอาให้โอนมา
ไปไปไปนุ่มผู้น้อยไป
มันยืม
เออลูกชายนี่ว่าไปอ่ะไปแม่
ได้ชี้หน่วยบาทแต่ห้าหน่วยกันเอาโอนละ
เอามาหาหน่วยพอดีหกพอดี
อย่านาไม่อันนั่นนี่
เตรียมพร้อมนะทุกคนเอาเขาใส่เป๋ามานะคำเลยแล้วจังหน่อยก็สิได้กลับแล้วนี่ พอดี ตีแล้วพอดีคำทุกคน นี่
ในสมัยยังไงคันได้เจ็ดแปดเป้าก็ดีแห่ดีว่า
อืม โอเคทุกคนฉันคลิปตีเขาก็เอาไว้นี่ก่อนเนาะเดี๋ยวเราเจอกันอี
โอ้เป้าพาดนะเนาะ เปลี่ยนซะนั่นน่ะ
พี ต่อไปเด้อทุกคนเด้อ เดี๋ยวไกลคำแล้วเราจะได้กลับแล้วเนาะ
มันจะลูกมาสั่งน้ำ